พี่น้องชัดเจนแล้วเด้อชัดเจนแล้วเด้อเพลงพิมลดาห้อยใจบั้งไฟแสนไปสิไปอยู่น้ำผู้ใดชัดเจนแล้วข้าเจ้าตั้งโต๊ะแถลงไล่สดสามสิบนาทีมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีแพ้วพราวแสงทองมีน้องเพลงพิมลดาและคุณแม่ความจริงคุณพ่อก็มาเพราะว่าได้ได้ยินพ่อพ่อบิ๊กถามว่าพอใจไหมคุณพ่อคือคุณพ่อแต่ว่าคุณพ่อบ่ได้เข้ากล้องน้ำพี่น้องนั่งตั้งโต๊ะแถลงน่ะสี่คนนำกันสรุปแล้วว่าน้องเพ่งไปอยู่กับแม่แพ้วเด้อพี่น้องเด้อแต่ข้าเจ้าก็เว้ากันดีเว้ากันม่วนบ่บ่บ่ได้เอะอะโวยวายบ่ได้บ่ได้โต้ได้เถียงกันพี่น้องอืมเว้ากันม่วนอยู่สรุปกันม่วนอยู่พี่น้องอือน้องเพ่งแล้วก็ว่าแล้วก็ขอบคุณพ่อบีขอบคุณแม่แพ้วที่ให้โอกาสหนูมาอยู่นี่ห้าเดือนมาอยู่น้ำแสงทองฟินแลนด์ห้าเดือนอือห้าเดือนสร้างบ้านสิเสร็จแล้วพี่น้องเอ๋ยแม่แล้วก็ว่าบ่นึกเลยว่าน้องลูกสาวเจ้าของนั้นสิได้มาถึงจุดนี้ตอนเอามาฝากไว้กับแม่แพ้วพ่อบิ๊กนั่นบ่นึกเลยว่าน้องสิมาถึงจุดนี้อุ้ยไวจังเนาะห้าเดือนพี่น้องโอ้ยบ่แม่นมีเงินหลายล้านแล้วติ <laughs> สร้างบ้านก็มอดสิแล้วเลยแม่โอ้ย เอฟ ซี ก็ฮักก็หอมห้อยใจบั้งไฟแสนแตกดังโป้งปังเปียงปังพอบิ๊กเป็นคนลงทุนเฮ็ดเพลงนี่เกือบเบิดเกือบครึ่งล้านเป็นครึ่งล้านแล้วว่านั่นอือเพราะว่าเราเป็นคนเรียกเพลงนี้ให้กับน้องเพลงพะนะว่าน้องเพลงก็ขอบใจพอบิ๊กที่เรียกเพลงนี้ให้หนูพะนะว่านั่นนะอือเพราะว่าเราตอนแรกเรามาสมัครนี่ตั้งใจอยากสิเป็นหมอลำพะนะว่าก็เลยเลือกไปอยู่น้ำแม่แพ้วแต่ก็ขอบใจพ่อบิ๊กอยู่อันกันขึ้นขอบใจที่พ่อบิ๊กให้โอกาสเลือกพะนะว่าแม่แพ้วก็ว่าตอนแรกก็เข้าใจว่าน้องเพ่งต้องอยู่กับพ่อบิ๊กต้องอยู่กับค่ายโตเกียวมิวสิกเพราะว่าค่ายโตเกียวมิวสิกเป็นของพ่อบิ๊กพ่อบิ๊กเป็นผู้บริหารน้องเพียงต้องอยู่ในสังกัดเพิ่นแต่พ่อพ่อบิ๊กมาโพสต์ว่าให้เลือกได้น้องเพียงมื้อนี้ก็เลยขออนุญาตมาเลือกอืมความจริงแล้วความจริงแล้วพ่อบิ๊กเราให้ศิลปินทุกคนเลือกได้น้องซี่แก้มนั้นเลือกอยู่กับโตเกียวมิวสิกน้องคอปเตอร์ก็อยู่โตเกียวมิวสิกคู่ชินจังอยู่กับโตเกียวมิวสิกศิลปินเก่าเด้อแต่น้องเพลงนี่เลือกสิมาอยู่กับแพ้วพราวแสงทองเนื่องจากว่าน้องแพ้วน่ะมักความเป็นหมอลำหนูมักหมอลำมาแต่น้อยๆค่ะแต่หนูก็ขอบคุณพ่อบิ๊กค่ะที่ให้โอกาสหนูพะนาวาอืมไปฮับถึงพ่อบิ๊กแม่แพ้วไปฮับฮอดเฮียนฮอดซ่านผลพี่น้องแล้วก็มันให้เราออกซิงเกิลห้อยใจบังไฟแสนเป็น สร้างชื่อเสียงเป็นเบอร์หนึ่งของแสงทองฟินแลนด์ก็ได้ในขณะนั้นพี่น้องเอ๋ย บัดนี้นี่ก็ตกลงปลงใจไปอยู่กับ แม่เผาแม่แพรวพราวแสงทองแล้ว เขาให้แม่เล่าเว้าแม่เล่าก็ว่าแม่เล่าก็ขอบคุณพ่อบิ๊กแม่แพรวที่ให้โอกาส น้องเพลงพิรดาแต่แม่นี่แม่เนี่ยให้น้องเพลงเป็นผู้เรียกเพราะน้องเพลงผู้เป็นผู้ทำงานเออเห็นน้องเพลงเรียกเอาตามใจน้องเพลงทัศว่าคันเรียกแล้วบ่ถูกใจ เอฟ ซี แม่ยกก็ต้องขอโทษหลายๆแม่เล่าก็เว้าดีอยู่พี่น้องเอ๋ย จังใดกัน เพิ่นลงโอยเอ่ยกันด้วยดีก็ดีใจนำเนาะบัดนี้น้องเพลงน้องเพลงก็ว่า คันเรียกคันหนูเรียกไปแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี เคารพในการตัดสินใจของหนูก็ให้เมตตาหนูให้ฮักหนูตาลิโตนหนูในเด้อแล้วก็เว้าดีอยู่น้องเพลงพิรดาก็ได้หนูอยากเป็นหมอลำอืมเป็นหมอลำ ธรรมดากัน คือแม่แพ้วนี่ละไปออกงานแต่ละมือแต่ละมือละมักไปแนวนี้เพราะว่า พอบิ๊กก็ว่าขันอยู่ในค่ายเพลงนี่กะ ค่ายเพลงนี่กะบ่ได้เป็นเวทีใหญ่คือแม่แพ้วก็ไปรับงาน ขึ้นเวทีชั่วโมงกว่าๆก็กลับเสียนะอืมบ่ได้มีงานประจำคือจังแม่แพ้วให้ไปอยู่กับแม่แพ้วก็ดีใจอยู่เพราะว่าแม่แพ้วเป็นผู้มีความสามารถพะนะว่าคือสิดูแลน้องเพลงได้ดีอยู่พะนะว่าเออพอบิ๊กก็เว้าดีพี่น้องแม่แพ้วก็เว้าดีก็ขอบว่าพ่อบิ๊กให้โอกาสเรียก ก็เลยให้น้องเพลงเรียกน้องเพลงก็เรียกมาอยู่ทางนี้ค่าตัว การค่าตัวบ่ได้หลายเด้อพะนะว่าบ่ได้เงินเป็นก้อนคือจังเป็นยุคค่ายเพลงแต่ว่าอาศัยว่าเฮามีงานทุกมื้อ เงินมาไล่นำใจเงินทิปก็แล้วตั้งแต่ เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดอกเห็นใจพะนะว่านั่นก็ลงเอ่ยด้วยดีเป็นอันว่าสรุปแล้วเด้อว่าน้องเพลงพิมรดาไปอยู่กับแพรวพราวแสงทองพี่น้องเอ๋ยเอากันรอดูต่อไปเนาะว่าเพิ่นสิเป็นจังใดแต่ว่าเพิ่นเว้ากันดีเว้ากันม่วนเฮาก็ดีใจนำเนาะเอออย่าสุด่ากันให้กันไปกันมาหลายถอน <laughs> เอฟ ซี กับพ่อแล้วอย่าให้กันอย่าด่ากันเด้อฮักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย <laughs> คอยส่งเสริมให้คนรักกันพี่น้องเอ๋ยโอ้ยไลฟ์สดสามสิบนาทีเพราะปันดาละไงดาละดังเพราะตอนนี้เล่าดังเด้บ่แม่นธรรมดาเด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้ใดอยู่มอเราต้องดังเบิดแพ้วเผากระดังพี่น้องน้องเพียงกระดังก็เลยมีนักข่าว มาซ้อมหลายเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ละสวัสดีครับสวัสดีครับ